เด็กป่วยปอดบวมจาก RSV พุ่งสูง ระวัง สาม อาการเริ่มต้น ช่วงนี้หลายคนอาจได้ยินข่าวว่า โรงเรียนปิด ห้องเรียนหยุด เด็กป่วยยกห้อง อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เพราะไวรัสที่กำลังระบาดหนักในเด็กเล็กตอนนี้คือ RSV Respiratory Syncytial Virus มันคือไวรัสตัวร้ายที่เล่นงานปอดโดยตรง โดยเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี อันตรายไม่แพ้โควิด และไม่มีวัคซีนป้องกัน สิ่งที่น่ากังวลคือ หลายบ้านเข้าใจผิด คิดว่าเป็นหวัดธรรมดา แต่ปล่อยไว้จนเด็กไอจนหายใจไม่ทัน ต้องเข้าโรงพยาบาล มีรายงานจากหลายจังหวัดว่า เด็กเล็กป่วยจาก RSV จนปอดบวมรุนแรง บางรายต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู และใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วเราจะสังเกตยังไงว่าเด็กอาจติด RSV นี่คือ สาม สัญญาณเริ่มต้นที่ต้องรีบไปหาหมอทันที คือ หายใจครืดคราด หรือมีเสียงหวีดเวลาหายใจ ไอแบบแน่น ๆ จนหายใจลำบาก ไม่อยากกินข้าว เหมือนเหนื่อยง่าย ผอมลงเร็วผิดปกติ บางคนหลับหลับตื่นตื่นๆ ไม่สดใสเหมือนเดิม ตัวร้อนแต่ปลายมือปลายเท้าเย็น เป็นสัญญาณว่าร่างกายเริ่มมีภาวะแทรกซ้อน อย่ารอให้ไข้ลดเอง เพราะ RSV ไม่มียารักษาเฉพาะ การรักษาทำได้แค่ ประคับประคองอาการเท่านั้น ถ้าปอดติดเชื้อหนัก ต้องนอนรอพอนานเป็นสัปดาห์ และอาจทิ้งผลกระทบต่อระบบหายใจในระยะยาว แล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้าง คือ หมั่นล้างมือให้ลูกบ่อยๆ งดพาไปในที่แออัดหรือโรงเรียนถ้าเริ่มมีอาการ ทำความสะอาดของเล่นของใช้ที่ลูกหยิบจับบ่อย หากมีพี่น้องที่โตแล้ว ควรแยกห้องนอนหรือของใช้ช่วงที่ไม่สบาย RSV อาจฟังดูไกลตัว แต่จริง ๆ มันอยู่ใกล้มาก และแพร่กระจายได้ง่ายมาก แค่หายใจรดกัน แค่ไอหรือจามโดยไม่ปิดปาก เชื้อก็ลอยอยู่ในอากาศ และติดกันได้ในไม่กี่วินาที แล้วบ้านคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม เคยเจอเด็กป่วยแล้วต้องรีบหาหมอกลางดึกหรือเปล่า คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปเตือนภัยแบบนี้อีกค่ะ